ถูกและดีมีจริงเหรอพี่คิมสุชัญญามาดามสุวันนี้ พี่คิมขอมารีวิวเรื่องครีมล้างหน้านะคะ ครีมล้างหน้าสีฟ้าหลอดนี้อยู่คู่กับกิฟฟารีนมา 25 ปีแล้ว และพี่คิมเองก็ใช้มากว่า 10 ปีนะคะ หน้าตาเขาเป็นโฉมใหม่นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ใช้ก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะล้างหน้ายังไงแต่งหน้าล้างหน้าแต่งหน้าล้างหน้านะคะ ผิวเราก็ยังมีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่ ล้างหน้าแล้วเนี่ย ยังคงความชุ่มชื้นของผิว รักษาความสมดุลของผิวหน้าของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นสูตร All in Water ก็คือสามารถที่จะล้างทั้ง คราบเครื่องสำอางที่ละลายน้ำและในน้ำมันได้ อย่างหมดจดนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมแบบนี้ เวลาใช้ก็คือมือแห้งหน้าแห้งค่ะ แล้วก็เหมาะกับ คนผิวแห้ง คนผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ล้างเครื่องสำอางนะคะ ถามว่าบางคนบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าจะต้องล้างไหมใช้ครีมไหมควรนะคะ เพราะเราออกไปข้างนอกเจอฝุ่นมลภาวะนะคะ คราบแป้งหรือว่าแม้แต่การที่เราใช้ครีมกันแดดนะคะ ก็ควรจะล้างหน้าให้เกลี้ยงหมดจด อย่าลืมนะคะ หน้าแห้งมือแห้ง เนื้อครีมแบบนี้นะคะ เนื้อครีมแบบนี้ วนๆค่ะ อันนี้สมมุติว่าเราวนที่หน้าเลยนะคะ เราวนๆแบบนี้นะคะ แรกๆจะเป็นเนื้อครีม แต่วนไปสักพักเรามีความรู้สึกว่าเหมือนใสๆเหมือนเป็นน้ำนะคะ แตกตัวออกมานะคะ พอวนได้เนื้อครีมหายไปหมดแล้วนะคะ มีความเป็นน้ำๆแล้วนะคะ เราก็ใช้สำลีเช็ดออกนะคะ หรือจะใช้ ทิชชู่นิ่มๆเช็ดออกก็ได้นะคะ ก็จะเห็นเห็นไหมคะ เป็นคราบแป้งคราบ รองพื้นนะคะ ฝุ่นละอองก็จะออกติดออกมานะคะ ใช้แบบนี้ค่ะ ทั่วใบหน้าเลย แล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่า หรืออาจจะใช้โฟมตามก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ครีมล้างหน้าในดวงใจจริงๆเลยนะคะ หลอดนี้ 85 กรัมค่ะ 104 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ 104 บาท จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ เพราะว่าที่สำคัญก็คือเขายังเป็นเรียกว่าไม่มีสารให้ก่อให้เกิดการระคายเคือง non comedogenic นะคะ และมีวิตามิน B5 ด้วย รักษาความชุ่มชื้นของผิวเรา สิ่งที่หวงมากเลยสำหรับวัยผู้ใหญ่สว และก็คนผิวแห้งก็คือความชุ่มชื้นของผิวนั่นเองนะคะ ใช้ได้นะคะล้างเครื่องสำอางคนผิวแห้งนะคะ คนผิวแพ้ง่ายนะคะ เหมาะเลยค่ะ Facial Cleanser ของกิฟฟารีนนะคะ ครีมล้างหน้าสีฟ้า รุ่น Basic Series ค่ะ